สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับผมพี่ยุทธพากินพี่น้อง มามื้อนี้ได้ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าแซ่บๆน้ำผมครับพี่น้อง มาซดน้ำก่อนพี่น้องคำแรกแห้งมันเปิดทางก่อนครับผม อืม เดี๋ยวบดจวดมันบดจวดพี่น้อง ขออนุญาตใส่พริกก่อนครับพี่น้อง จวดไปเลยครับพี่น้อง อืม พริกตำเองนะครับผมพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำผมครับพี่น้องหานิ้วหยุมคือเก่าครับผม ระวังก้างครับพี่น้อง อืม อืม เผ็ดพี่น้องหูจะคว่ำอยู่กับใส่หลายนะ อืม นี่นะครับ นี่นะครับพี่น้อง มาคำใหญ่ๆเลยครับผม แซ่บๆน้ำกันครับปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับผม อืม อืม ทานพี่น้องแซ่บหลายครับผม มามา อืมเปื่อยคักปวดพี่น้องอืม อืม บ่ได้เจอกันหลายมื้อครับพี่น้อง ติดงานอยู่ครับผม มาวันนี้ก็แซ่บคือเก่าครับใส่ซ้อนตักเอาเด้อครับพี่น้องมันเปื่อยครับผม เสียงรถดังรบกวนเนื้อครับ อืม ต้องอิหยังหลายดอกพี่น้องหานิ้วหยุ่มคือเก่าแล้วผม อืม สดน้ำมันร้อนครับ อืมจะอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มามากินแบบ เปื่อยๆเลยครับ โอ้โหพริกเน้นในสะใจเลยครับพี่น้อง แต่ ต้องระมัดระวังก้างครับพี่น้อง อืม โอ้แซ่บหลายครับน้ำก็ได้ อืมสวงพี่น้อง ขออนุญาตใช้ซ้อนตักครับพี่น้อง นี่ครับผมสดมันเลยครับผม อืม อืม กลางน้อยมันหลายพี่น้องเอ้ย อืม มีข้าวปุ้นมาใส่บ้างเด้อพี่น้อง มาฟังนี้มั่งบัดเนี่ยพี่น้อง โอ้หานิ้วหยุม อืม ขอโทษ แซ่บปานนี้ตัวเนี่ยพี่น้อง อืม อืมกลางพี่น้อง มา คำใหญ่ๆ เพื่อพี่น้อง บ่สุภาพปัจจวาผมนะครับพี่น้องบ่ต้องเงี่ยงหลายครับหยุ่มมันโลดหานิ้ว อืม พี่น้องมันมันน่ะอือ อืม เจดีปีใหม่แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพเด้อครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ เข้าเมืองแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันครับผม ดูแลสุขภาพดีๆนะครับ อืม กลางพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับ มันเป็นปลาดุกน้าบ้านเฮานี่หูดเอาเด้นะครับพี่น้อง อืม อืม มาอีกคำหนึ่งพี่น้องกลางหลายครับผม อืม อืม สดน้ำเผ็ดๆเลยครับผม อื้อหือ เอาครับพี่น้องอิ่มแล้วครับผม อย่าลืมเด้อครับพี่น้องเขาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันครับผม ไปที่ปีใหม่แล้วก็รักษาสุขภาพดีๆเด้อครับพี่น้องเฮ็ดตัวมีค่าอย่างใดก็มีค่าเด้อครับพบกันในคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม